ก็สวัสดีนะครับ ก็จะมาทำแนวทางเปลี่ยนจอ OPPO F เก้า นะครับผม ก็กาวมันจะอยู่รอบๆตัวเครื่องนะครับ ผมก็จะใช้ความร้อนนะครับ จากไดร์เป่าผมนะครับ เพื่อที่จะเป่าคลายกาวฝรั่งนะครับ พอเราเป่าลมร้อนเราใช้ความรู้สึกเฮ้ยกาวมันน่าจะเริ่มคลายตัวแล้วนะ เราก็ใช้วัสดุบางๆนะครับ ลักษณะเหมือนไพ่ที่เราเล่นปอกเด้งนะครับ แล้วก็ลูดไปรอบๆตัวเครื่องนะครับ เพื่อนๆนะครับ ลูดๆไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีสายแพรนะครับ ไม่อันตรายเท่าไหร่นะครับ พอออกมาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆขันน็อตให้หมดนะครับ น็อตเนี่ยจะมีความสั้นความยาวที่เท่ากันนะครับผม นะครับ สามารถปนกันได้นะครับผม ขันออกให้หมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ รุ่นนี้นะครับ เอ่อ สายแพรสแกนนิ้วนะครับ มันจะหลบซ่อนอยู่ด้านในนะครับ เพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆขันน็อตออกให้หมดเลยนะครับ เพื่อที่จะเอา body กลางมันออกมานะครับผม อ่า รุ่นนี้ก็นานแล้วนะครับ แล้วก็ถอดถาดซิมนะครับผม เพื่อที่จะเอา body กลางมันออกมานะครับ ใช้เข็มจิ้มที่รูถาดซิมนะครับ แล้วก็ดึงถาดซิมออกมานะครับ เพื่อนๆ แล้วก็ใช้เล็บลูดไปรอบๆตัวเครื่องเลยนะครับผมอ่าที่ผมแปะตรงนี้นะครับ ผมกันตัวปุ่มมันหลุดหายนะครับ เพราะว่าถ้ารุ่นเก่าๆนะครับ ลูกยางกับ body เนี่ย มันชอบหลุดออกจากกันนะครับ ผมก็จะแปะไว้นะครับ เพราะอะไรตัวนี้จะไม่มีขายนะครับ เพื่อนๆ ต้องซื้อยก body ครับ ถึงจะมีปุ่มให้นะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ นี่ พอถึงขั้นนี้ตรงนี้จะเป็นสายแพแบตนะครับ ให้เพื่อนๆตัดไฟก่อนนะครับ ใช้เล็บสะกิดที่สายแพแบตนะครับ เพื่อนๆ อ่า แล้วก็เอาตัวนี้ครับ ก็จะเป็นแบตนะครับ เพื่อนๆ เอาแบตออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าสายแพหน้าจอมันจะอยู่ด้านล่างนะครับผม อ่า ส่วนตรงนี้จะเป็นสายแพแบตนะครับ ที่ผมดึงไว้นะครับผม จอตัวนี้ เอ่อ มันไม่ได้พังนะครับ แต่ว่าจอมันหลุดรอบเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยผมจะลงกาวใหม่นะครับ เออแต่ว่าเวลาเพื่อนๆจะเปลี่ยนหน้าจอ มันเป็นหลักการเดียวกันนะครับ เพื่อนๆนะครับ เพียงแค่ผมเอาจอเก่าแล้วก็มาประกอบใหม่นะครับผม แต่ทีนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ผมค่อยไปล้างกาวนะครับ เอ่อ แต่เพื่อนๆนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาทำความสะอาดกาวเก่าของตัว body ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ เอ่อ เวลาเพื่อนๆลงหน้าจอใหม่นะครับ มันจะได้ลงสนิทนะครับ กาวเก่าเนี่ยเป็นตัวสิ่งที่สำคัญนะครับ แต่ถ้ามันมีเศษกระจกหรือว่าหน้าจอที่มันแตกมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำความสะอาดไม่หมดเนี่ย โอกาสเวลาเราลง หน้าจออันใหม่เนี่ยครับ มันก็จะไม่เนียนนะครับ เพราะว่ามันมีเศษกระจกค้ำแล้วก็อันตรายต่อตัวเครื่อง อัน อันตรายต่อหน้าจอนะครับ เพราะว่าหน้าจออนาคตมันก็จะแตกได้นะครับเพื่อนๆ ส่วนตรงนี้ผมก็จะทำความสะอาดนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำยาน้ำมันร้อนสันเนี่ยครับ ให้เพื่อนๆใช้น้ำ เอ่อ แอลกอฮอล์ก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าช่วงโรคระบาดนะครับ ผมคิดว่า บ้านทุกบ้านนะครับ มีกันทุกคนนะครับ แอลกอฮอล์นะครับ เอ่อ ต่อมาให้เพื่อนๆลงกาวได้เลยนะครับ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆซื้อหน้าจอมานะครับ ก็ให้เทสหน้าจอก่อนนะครับ ว่าหน้าจอมันใช้ได้หรือเปล่านะครับผม เพราะว่าหน้าจอเราไม่รู้นะครับ ว่าที่เราซื้อมาเนี่ยใช้ได้หรือเปล่า เราต้องเทสก่อนนะครับ เผื่อมันมีปัญหาเนี่ยให้เพื่อนๆไปเคลม ร้านนะครับ แต่ส่วนตัวเนี้ยหน้าจออันเนี้ยมันเป็นหน้าจอที่ผมแกะมาจากเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าผมก็ ทำความสะอาดไว้แล้ว แต่ทีนี้ผมจะ ไม่ได้ทำให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ เอ่อ เวลาผมเอาจอออกมาเมื่อกี้ผมก็เป่าความร้อนด้วยนะครับ แต่จอมันหลุดรอบเลย ส่วนตรงนี้จะเป็น เอ่อ ใส่แพรสแกนนิ้วมือนะครับ ให้เพื่อนๆใส่เข้าไปด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ผมจะใช้ลมร้อนเป่ากาวสีดำๆนะครับ เพื่อนๆ เป่าเพื่ออะไร เพื่อให้มันร้อนๆนะครับ เวลาเราลงไป กาวมันจะได้ทำงานนะครับ แล้วก็เสียบใส่แพรแบตเข้าไปได้เลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วน body นะครับผม แล้วก็เทปนะครับ เราก็แกะออกไปได้เลยนะครับ มันจะได้ไม่ไม่ไปเข้าส่วนอีตรง body กลางนะครับ เราก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ากันปุ่มมัน หาย แล้วก็ลอง test ปุ่มว่า มันกดแล้วมันสู้มือหรือเปล่านะครับ แล้วก็ลองเปิดเครื่องดูนะครับ ถ้าเปิดเครื่องติดแสดงว่าโอเคใช้ได้นะครับ แล้วก็ขันน็อตเข้าไปได้เลยนะครับ น็อตนี่ก็ปนกันได้ทุกตัวเลยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจนะครับ แต่ถ้าน็อต F เก้า รุ่นนี้น็อตเยอะเหมือนกันนะ นะครับ ตัวนี้ปนกันได้เลยนะครับผม ถ้า ร้านโทรศัพท์ทั่วๆไปนะครับ ทุกร้านส่วนใหญ่จะแปะ ไว้ประกันนะครับ เพื่อเครื่องมีปัญหา อะไรอย่างนี้นะครับ เขาก็จะแปะไว้ แต่ส่วนตรงนี้เครื่องเนี่ยผมจะไม่ได้แปะนะครับ ผมเอามาทำความรู้แล้วก็เอา เอามาสอนให้เพื่อนๆ ได้รับชมนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับก็ทำความสะอาดไปได้เลยนะครับ มันจะเป็นเก่าๆนะครับ ทำความสะอาด ให้ให้ให้สะอาดที่สุดเลยนะครับ ให้เหลือแต่ตัว body ครับ เวลาเราลงฝาหลังเนี่ยครับ มันจะได้ลงสนิทแล้วก็เกิดความสวยงามนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำความสะอาดกาวเนี่ยครับ เวลาเราประกบฝาหลังไปแล้วเนี่ย มันจะไม่เสมอกับตัว body นะครับ มันจะไม่สวยนะครับ เพราะเวลาเราแกะฝาหลังมาเนี่ย มันจะมีเศษกาวอยู่แล้วนะครับผม นี่ส่วนตรงนี้ก็ทำความสะอาดให้เกลี้ยงเลย แล้วก็ส่วนฝาหลังมันมีกาวนะครับ เราก็เอาออกให้หมดเลยนะครับ ก่อนที่เราจะลงกาวนะครับ เราก็ลองประกบ ไปด้วยนะครับ ว่ามันสนิทหรือเปล่า ถ้ามันสนิทก็ลงกาวไปได้เลย นะครับผม แต่ส่วนหน้าจอตัวนี้นะครับ ที่ว่าผม เอาไปใส่ใหม่นะครับ ถ้าผมทำแบบนี้นะครับ เอ่อ หน้าจอมันจะ มันจะทนกว่า ทนฝ่าเราหยอดกาวไปเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ผมแกะแล้วก็มาลงกาวใหม่นะครับ มันจะช้าฝ่า ที่เราจะหยอดกาวหน้าจอไปเลยนะครับ แต่ว่าทน นะครับเพื่อนๆ ส่วนตรงนี้ก็รอให้กาวมันแห้ง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็เป็นอันว่าใช้ได้ เวลาเราเปลี่ยนหน้าจอใหม่ๆ เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งไปเล่นเกมนะครับ เพราะเวลาเราเล่นเกมเนี่ย มือเราจะอินกับเกมแล้วก็กดหน้าจอ เดี๋ยวหน้าจอจะมีปัญหาได้ ก็โอเค ถ้าทำไม่ได้ก็ไปจ้างร้านนะครับ ผมก็ทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับ โอเค วันนี้ก็สวัสดีนะครับ